สวัสดีครับผมมิสเต,เต,เตอร์ธนบดครับผมมีอาภพ่อของผมมีกินเกลือของผมมิเตอร์ธนบดีของผมฝากเบ็ดกินเข่าพี่น้องเอสามเวลาสามทุ่มของผมผมเป็นงานกลางคืนนะครับผมเป็นผู้ชายหากินกลางคืนเป็นงานกลางคืน,น,รนออ ok Pakistan, ครับผมฝากเบ็ดกินเข่าวนีผมเสือเข่าโมกไก่ของปากีสถานนะครับผมเป็นหลังของปากีสถานอาหารปากีสถานเป็นเข่าโมกไก่ ตั้งปากีกินของอินเดียมาดูแล้วมาลองกินของปาก,กีบน,นีน้ผมมาเออรสชาติเหมือเสียบทำของอินเดียบ่ครับผมนี่ตอนนี้อยู่ในออฟฟิศห้องเล็กๆผม๋ยว่ไทยประกันภนยครับนี่ครับผมอยู่คือว่าพื้นที่มันหน่อยพี่น้องเขาก็จัดเป็นล็อกให้อันนี้เฉพาะบริษัทผมมามื่อวานนี้มาสองคนมาก,กับปายัมปายัมคุนเพลานน่ะครับผมผมก็ลงมาเออ กินข้าวครับผมเมื่อกี้ครับหยิบอบบพักสาตายตรงนี้ครับผมผมเบิ่งตกินขา้าพี่น้อง ตัวนี้ชาติก็จะเป็นเข็มๆมันๆครับผมหอมคือจังมันเผานี่คราบมกินก็หอมมันเอาตัวตะกินหงอเนี่นุ่มันเย็นๆทีใหญ่ผมตอนนี้นัแกงพผกินี่เสี ดูนี่ เบืงเม็ดเขาเงี้ยวงๆนอนผมอันนี้เป็นเขาโมกปากีสถานนะครับผมหอมนี่ไงยังถึดใจหอมแับมันสีพวเข้มอย่างผมพอดีมีเดียมมีเดียมขึ้นโอกแหงหไดเี่น้องเดี๋ยวปวดของงย ชิมนเบื้องล่างสุกนครับผมซุกน้ำซุปนี่หอมแต่ว่าก็มีความเข้มที่อย่งเรียกว่าหอมนัวๆคือผมอาธิบอกรสชาติก็ได้นะครับมันพัดมันหอมอ่ะเดี๋าว นาขอนาของเงี้มัง สี่มากนค่ะเอกินหมดนองยีสเหรียญครับผมหรือประมาณเนอองร้200บาทบาทห้องนะครับผมถือว่าพกแพงกลองง่ขยผมหลายคืกอ,อ,กอกินหมดหมดขนองก็อนเลี้ยงงกอนแค่นี้แพ่นเดียวกันางตุ้งตงึงหมดคือเดียวกันกัน จิบมัน้หนุกับน่อยกินมัน,นี้่ย,ยมัวไหลช่วย มดเข่าวางตัวนอนไม่นอนเบื่อต้องใส่เมื่อไม่นอนว่าส่วนมันกิดใกล้บวแล่ะครับความแห้งใกล้เคืองตัว โอ้กุ้งมหิแห้งเลยนอกเนาะคือยห้ผมเสีหนึ่งเนะเาะเสียงดังอยวเก็บคลิปเนาะนนแค่รับเอง ลอกไปพาคปือสอินเดียซีสันสิแกจาเมืนอนเดียนซีสันมันิดจุดชาดบางเจ้ต่อเหลือเหลืองจากของปากีจะ่สีออาม่มีสีจุดยอดมากเลยต่วของปากีนแสบ่อของอินเดียเป็นของที่ิี่ป่เม็ดข่าเงาวืนสีออกสีแดงแดงไม่อก เอางยิ้มก้องมน่อยของมาหารอยไบุกอาหารเสรินแต่ว่าแสี่ยพี่น้องของยิ้ม,มาารรคุณนี่เหรอจ้าพ่แต่ว่า,ค,วา,าคุณเข้มมาถึงใก่ของอทิบดีที่รสช,ชาติของคนใท้กินอาหารรสจัดกับพี่นอ้อ มันหยบงี้่มาจากเลน้ำน้ำมันำแพะนะครับบวกกินแพะรกมากระเมนจักมากินชื่ว่าเฮนดมูเมนเป็นคนน,ำนำ้ำมันแพะกแล้วก่เอืย มันขออ้าก่น้องอ <c ười> อมันวลนสองเงินเดือนเนี่ยเครื่องเทศไรก็นี่อันนี้เครื่องเทศก็ไม่มีปปไหนไมันก็เแบบกินมาแล้กับดอด pra ele não หลังจากตึยงงานนี้มันงงมากสุดใจครับครับ แี้เป็นเน้อุดน,น,นุ่นหนี้เูกพี่น้องแท น้ำมันแพะใส่ยังเหลืองๆก็เสียที่นออง ยองนี่อากาศมันอี้อัดเนราะฉะนักนี่สิบองศาก็ดีปรดี๋ย่ร้อง,องผมบริจ้เจะจองตัวจองว้านหนาวครับเก้เกสามตัวมีนวนาวตัวเปิดเร้วป่เหนาว bạn nào. Cẩn thận ở này. Nó không biết bỏ sai cái không không, nó. cái đàn hình mà và ช้อนไม่กึ้นหนาวคอนมัมกนก็ติดตามแม่ก็ะุณอไนไรนะผมลอ,อ,อ,อกกิดนดีกว่าทำมีตันนอกวันไม่ขึ้นหนาวสวัสดีครับผมกดไลค์เราต<ๆ>ิดตัวไปบายัป